ขอโอกาสครับอาจารย์
อือฮึ
อ่าผมเคยได้ยินคำสอนของคนอื่นนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ อ่าเขาบอกว่าเขา เขาเป็นผู้มีอภิญญา แล้วก็สามารถที่จะไปหาพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆได้ที่วิมุตติญาณทัศนะครับ ผมผมว่ามันไม่น่าจะถูกต้องครับ อันนี้คือยังไงครับ พระอาจารย์
พุทธเจ้าก็ ก็บอกมนุษย์เทวดาทั้งหลายจะไม่เห็นตถาคตอีกเลยนะ อืม
องค์องค์ก่อนหน้านั้นก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ไม่เคยมีตัวอย่าง พระโมคคัลลานะเลิศทางฤทธิ์ก็ไม่เคยมาเล่าให้พระเจ้าฟังว่าโอ้ผมไปหาพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้มาไม่มี นะ อันนี้เก่งที่สุดทางฤทธิ์แล้วอะมีใครเก่งกว่าไม่มีแล้วนะ ไม่เคยมีประวัติสักครั้งเดียวพระอนุรุทธะเลิศด้านทิพยจักขุก็ไม่เคยมาเล่าให้พระเจ้าฟัง โอ้ไปเห็นพระเจ้าองค์นั้นไปสนทนาไปคุยด้วยนะไม่มีนะ แม้พระพุทธเจ้าเอง ก็ไม่เคยมาเล่าอย่างนั้นเล่าก็เล่าแต่ประวัติว่าพระพุทธเจ้าองค์นั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่เคยไปคุยว่าอ่ะได้ไปสนทนากับพระเจ้าองค์นั้นมานะเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่มีนะ อ่าก็เล่าแค่ว่าท่านบริหารสงฆ์ยังไง ท่านเกิดยุคไหนช่วงไหนอะไรต่ออะไรอย่างนี้ นะ
อืม
อืม
แล้วที่วิมุตตินี่คือรับจำนวนไม่อั้นใช่ไหมครับพระอาจารย์ มีมีมีจำกัดจำนวนวิมุตติไหมครับ
ก็ พระเจ้าตรัสไว้ไงว่า ภิกขุที่ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานเนี่ยเป็นอันมาก นะ แต่นิพพานเนี่ยก็ไม่เต็ม เปรียบเหมือนฝนที่ตกลงในมหาสมุทรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยแต่มหาสมุทรไม่ล้น อืม เคยล้นเพราะฝนตกมาไม่เคย นะ ตกมาหลายร้อยปีแล้วนะมหาสมุทรก็ไม่ล้น
อืม คือผมเหมือนเคยได้ยินพระอาจารย์เทศน์เรื่อง
อืม
วิญญาณไม่สามารถรับรู้ เอ่อเข้าเข้าไปรู้นิพพานได้ครับ
นั่นก็เป็นโดยหลักอยู่แล้วไง
อ๋อ
นะ เพราะว่าที่ตั้งของวิญญาณรู้ได้สี่ธาตุรู้รูปรู้เวทนาสัญญาสังขารผู้เจ้าก็เรียกสี่ธาตุว่าเป็นที่ตั้งของวิญญาณ นะ
อืม
ดังนั้นที่ตั้งของวิญญาณว่าวิญญาณ ตั้งอาศัยในวิมุตติไม่มี วิญญาณตั้งในวิญญาณก็มีไม่ได้ แสงตั้งในแสงมีไหมมีแต่แสงตั้งอยู่กับฉากต้องมีฉาก นะฉากก็มีฝาเรือนมีดินมีน้ำ เราเห็นแสงตั้งอยู่บนดิน แสงตั้งอยู่บนน้ำแต่แสงตั้งอยู่บนแสงไม่มี นะ
อืม
อ่า แสงหรือวิญญาณไปรู้นิพพานผู้เจ้าไม่เคยตรัสเลย รู้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะอืม
งั้นงั้นสัตว์สัตว์ไหนที่ยังมีวิญญาณอยู่ก็คือว่าไม่สามารถรับรู้
ไม่มีทางเข้าไปรู้นิพพานโดยอาศัยวิญญาณไปรู้ไม่ได้
อ๋อ
เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ
พูดขัดแย้งกับหลักธรรมของพระศาสดาใช่ไหมอืม
อ๋อ
เอาอะไรไปรู้ถ้าเอาวิญญาณหรือจิตไปรู้ก็ผิดตั้งแต่พูดแล้ว นะอืมปรุงแต่งส่วนใหญ่จะปรุงแต่งกัน
อืม
แล้วไม่ลองถามเขาต่อแล้วผู้เจ้าหน้าตายังไง อ้วนท้วนสมบูรณ์ไหมนะสูงใหญ่ นั่งอยู่ในปราสาทราชวังหรือเปล่าวิมานอะไรหรือเปล่ามีความกว้างยาวใหญ่ไหม ถ้ามีเนี่ยถ้าเขาบอกมิติได้ ผิดหมดเลย นะ เพราะในสภาวะนั้นไม่สามารถบอกงามไม่งามได้ ไม่สามารถบอกมิติความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่สามารถบอกได้ บัญญัติอะไรไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่ให้สามารถบัญญัติได้ ดังนั้นคนที่ไม่ทราบคำสอนพระศาสนาก็จะปรุงแต่งไปเลยโอ้โหผู้เจ้างดงามอยู่ในปราสาทนั่นโน่นนี่ก็ปรุงไป นะไม่มีนะ อันนี้มันทำให้เรา พ้นจากพวกมิจฉาทิฏฐิต่างๆนะ การมารู้พุทธวจนะเราก็ทราบหลักการแล้วพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ นั้นใครจะมาหลอกเราเรื่องนี้หรือเอาการปรุงแต่งของเขาในสมาธิมา พูดให้เราฟังก็มองแล้วไร้สาระนี่คนนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ
นะ
งั้นคนที่เขาไม่ใช้คำพระศาสดานี่คือก็เขาก็มั่วนิ่ม
อ่า
มาหลอกเรา
ก็มัน
แต่งปรุงแต่งอะไรมั่วไปเรื่อย
มันก็มีทั้งหลอกแล้วก็มีทั้งสำคัญผิด บางคนก็สำคัญผิดได้สมาธิแล้ว
ครับ ครับ
จิตมันปรุงไปปรุงไปก็โอ้นึกว่านี่จริงนะ นะ อันนี้สำคัญผิดเลยคือหลงหลงผิดเข้าใจผิดนะ จะหลอกหาเอกลาภปัจจัยก็มีคือมีหมดทุกแบบ
อ๋อ
นะ อ่า เราก็ต้องพิจารณาเอาเอง
เทวดาในชั้นกามภพอะครับในชั้นที่สูงกว่าอย่างเช่นชั้นดุสิตอย่างเงี้ยครับ สามารถลงมาเที่ยว ในชั้นเอ่อจาตุมได้ชั้นยามาได้แต่ว่าชั้นอย่างชั้นจาตุมไม่สามารถขึ้นไปเที่ยวชั้นบนได้อย่างเงี้ยครับ เอ่อในพุทธวจนะมีหรือเปล่าครับอันนี้
เอ่อ ในส่วนกามภพเนี่ยยังไม่เจอ นะแต่ในส่วนของรูปภพเนี่ยเจออยู่ ที่พระกพรหมเนี่ยมองไม่เห็นอาภัสระสุภกิณหะเวหภละ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าพวกนี้ยังมีอยู่คิดว่าตัวเองเนี่ยเที่ยงแท้ยั่งยืน ที่ผู้เจ้าไปทรมานทิฏฐิของพระกพรหม
อ๋อที่ที่ไปเดินจงกรมบนหัว ของพรหมใช่ไหมครับ
ไม่ที่ทำให้พรหมเนี่ยได้ยินแต่เสียง อ่า แต่ไม่เห็นตัว แต่พรหมจะทำให้ หายไปจากพระพุทธเจ้าไม่สามารถทำได้ แต่พระพุทธเจ้าทำให้หายไปจากพรหมทำได้ แล้วให้ได้ยินแต่เสียง พรหมก็เลยยอม แล้วก็บอกว่า มีพรหมที่ละเอียดกว่าพรหมกายิกาเนี่ยอีกหลายชั้น นะ ก็แสดงว่าพรหม พรหมกายิกาเนี่ยขึ้นไปอาภัสสรสุภกิณหะอะไรไม่ได้
อืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ไหม ว่าเขามีอย่างเนี้ย ทีนี้ในใน สวรรค์ในชั้นกามภพเนี่ยนะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ยังไม่ได้ดูโดยบทพยัญชนะพระศาสดาว่าเออข้างล่างขึ้นมาเที่ยวข้างบนได้ไหมซึ่งน่าจะไม่ได้ นะ อืม
อ๋อ
แต่ข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยได้ นะอืม
ครับแล้วก็มีอันหนึ่งอะครับเอ่อเรื่องเมื่อกี้พระพระอาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องของพระโพธิสัตว์อะครับ
อืม
เอ่อพระ ถ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ก็คือต้องผ่าน พระโพธิสัตว์ด้วยใช่ไหมครับ
ผ่านพระโพธิสัตว์มา ก็คือ คือพระปัจเจกก็คือก็จะต้อง คือตรัสรู้ได้เองอะโดยที่ไม่ต้องฟังใคร
ต้องต้องมาอยู่ที่ชั้นดุสิตเหมือนกับเอ่อพระพระพุทธเจ้า
นะ
หรือเปล่า
อ๋อว่าต้องต้องมาอยู่ชั้นดุสิตหรือเปล่าใช่ไหม
ครับหมายถึงว่าเออคือ
อืม
คืออันนี้ผมคิดคิดเอาไว้อะครับว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าผมได้ เป็นสกทาคามี แล้วก็ตายจากกายนี้แล้วได้กายชั้นดุสิตอย่างเงี้ยครับ ผมก็น่าจะมีโอกาสได้เอ่อเจอ พระโพธิสัตว์อะที่เป็นที่จะมาเกิดเป็น
มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า
ที่เป็น ครับนามว่าเมตเตยะครับ
อืม
เอ่อ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อที่ที่นั่นนี่คือ จะมีพระโพธิสัตว์รออยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
อืม
รวมถึงพระปัจเจกด้วยหรือเปล่าเลยครับ
แต่ชั้นดุสิตเนี่ยอายุขัยไม่ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้ยาวเป็นกับกับนี่ ผู้ที่จะไปเป็นผู้เจ้าเมตเตยะอาจจะยังไม่ไปเกิดก็ได้ เพราะเดี๋ยวอายุไม่ถึงนี่จะตายก่อนนะ
อ๋อ
เพราะต้องช่วงอายุ แปดหมื่น ปีเนี่ย มันก็ยังอีกนานไง ใช่ไหมอืมอย่างเงี้ย
ถ้างั้นก็คืออาจจะยังไม่ยังไม่
ใช่ยังอยู่ตรงไหนไม่รู้
ยังอาจจะอยู่นรกก็ได้ใช่ไหมครับ
เป็นได้หมดเลยอ่ะ ใช่ไหม
อ๋อคือคือก่อนที่ผมจะมาศึกษาพุทธวจนะครับชอบมีคนมาบอกว่า
อืม
เอ่อให้รอพระพุทธเจ้าองค์หน้า
อืม
ผมก็ไปเชื่อตามเขาผมว่าเออเดี๋ยวรอไปเกิดเกิด พระพุทธเจ้าองค์หน้าแล้วเขาก็พูดชื่อเอ่อพระพระศรีอริยะเมตไตรอะไรอย่างเงี้ยครับตาม
อืม
ตถกถาครับ
อืม
ผมก็ไปเชื่อตามเขาแต่พอผมมาฟังพระอาจารย์นะครับว่า เอ่ การเกิดเป็นมนุษย์นี่มันไม่ได้
ไม่ได้ง่าย
ง่ายเลยแล้วก็
ถ้ารอพระเจ้าองค์หน้าก็คือโยมต้องไปนรกอีกหลายรอบอะนะ
ผมไม่ไหวครับผม
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
รอพระเจ้าองค์หน้าก็คือโยมจะไม่เอาอริยบุคคลไง ถ้าไม่ได้อริยบุคคลคือโยมก็ต้องไป อบายทุกขติวินิบาตนรกอีกแน่นอน ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งนะ ซึ่งก็โอ้โหมันไม่น่าไปเกิดนะอุตส่าห์หลุดมาแล้วจนมาเป็นมนุษย์แล้วแล้วมาเจอธรรมวินัยใช่ไหมโอ้โหจะให้ลงไปก็ไม่รู้สึกจะไม่ไหวอะท้อท้อ นะ อืม
อืมแล้วก็
ใช่ไหม
มีคำตถาคตอีกหน่อยหนึ่งครับที่ผม จำได้คือที่พระอาจารย์เทศน์แล้วผมรู้สึกว่า เอ่อทำให้ผม อยากหลุดให้ไวเลยคือ เอ่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าที่มาตรัสรู้ ก็มีคำสอนเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ที่เรามีคำสอนอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่
ตอนแรกผมนึกว่าพระพุทธเจ้าองค์หน้าที่มาตรัสรู้ต้องมีคำสอนอะไรแปลกๆใหม่ๆมา
จะมีเด็ดเด็ดอะไรเนี่ย
อ่ามีที่ทีเด็ดอะไรเงี้ยครับผม
ไม่มีนะ อ่าอ่า
ตอนแรกผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ใช่ก็เอ๊ะวัดดวงจะไปรอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าผมไม่เอาดีกว่าครับ
อะไรไม่ใช่เหมือนกัน ถ้าโยมงงวันเนี้ยคราวหน้าก็ยังงงๆอยู่มั้ง
ครับ
<laughs> คงจะยากเหมือนกันนะ
ครับ
นะ
ผมผมก็เลยผมก็เลยว่าเออถ้าถ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกันแล้วก็ ไม่ต้องรอน้ำบ่อหน้าละผมเอาบ่อนี้แหละครับเอาให้ได้เลยดีกว่า
ใช่ใช่ว่าโอ้โหทุกข์มันรออยู่เยอะเลย
ครับ
เพราะหลุดไปถ้าหลุดไปครั้งนี้คือหลุดยาวเหมือนกันนะเพราะจะเว้นผู้เจ้าขาขึ้นในเว้นยาวเลย นะจะไม่มีผู้เจ้ามามาตรัสรู้ จนกว่าจะมนุษย์อายุ แปดหมื่น ปีโอ้โห <laughs> แล้วตรงนี้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยงานเนี่ยงานเข้าเนี่ยนะ อืม
ขอบคุณครับพระอาจารย์
ส่วนพระเจ้าที่ว่าพระปัจเจกกับพระพุทธเจ้าเนี่ยจะ <coughs> จะอยู่ในดุสิตเหมือนกันไหม ก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะ ถ้าไปดูในพระสูตรที่ ที่ว่า โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เกิดขึ้นได้ยาก ที่พระเจ้าบอกว่าเออมา มาเจอพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่สั่งสอน ตรงนี้ต้องไปดูบาลีก่อนว่าพระเจ้าเรียกว่าพระพุทธเจ้าเหมือนกันไหม สัมมาสัมพุทธะเหมือนกันไหม นะ อ่า แล้วก็ต้องไปดูว่าที่ว่า จุติจากชั้นดุสิตเนี่ยพระเจ้าใช้คำอะไรและคำนี้ตรงกันไหม นะ อ่าก็จะได้ ถ้าถ้าใช้ตรงกันตรงกันทั้งหมดเนี่ยก็แสดงว่า เป็นไปได้ที่จะจุติจาก ชั้นดุสิตเหมือนกันทุกพระองค์ถ้าเป็นประเภทพระพุทธเจ้า นะ มาเกิดเจอผู้เจ้าแต่เจอที่ผู้เจ้าไม่สั่งสอนก็คือเจอพระปัจเจกผู้เจ้า ก็ไม่ใช่โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อดอีกอย่างนี้อืม
มีมีบอกไหมครับว่าอาจารย์ว่าเอ่อ
อืม
ทำไมต้องเป็นต้องมารอที่ชั้นดุสิตทำไมไม่ไปรอชั้นชั้นอื่นนะครับ ชั้นยามา ชั้นดาวดึงส์อะไรเงี้ยครับ
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีบอกเหตุผลลึกกว่านี้ นะ อ่าก็เจอสุดแค่นี้บอกว่านะ จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตเท่านั้น ดังนั้นชาติสุดท้ายของพระเจ้าที่บอกเวสสันดรอะไรเนี่ยไม่ใช่หมดเลย อ่า เท่ากับชาติสุดท้ายของพระเจ้าคือ เทวดาชั้นดุสิตทั้งหมด อืม